ยิ้ม แขนเราเป็นแต่เกิดพี่น้องเอ้ยนะ แขนลอย เป็นแขนลอย
หากะมา
เป็นแขนลอย แม่ก็ตายปาเนี่ย อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อสองคน
อยู่กับพ่อ
เจ้าโหชอบ
อ่ะ แล้วแล้ว
เจ้าโห
แล้วแล้ว ยิ้ม ทักทายสบายดีพี่น้องเด้อจ้ะ มื้อนี้ไปหาเห็ดหากะมาจ้า มื้อนี้เห็ดปวกเขาดอออกเลยพี่น้อง อื้อหือ นำลุงหล่าก็ได้ว่าจังนะ
ได้นะ ลุงหล่าก็รู้ทุกอย่าง
นี่ หมู่จักหมู่เนี่ย พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็บุ้งกระตา
ไปเห็นคนไหน
เห็ดปวก เห็ดปวก มาเด้อ มาล้างเห็ดปวกใส่แน่พี่น้องเอ้ย ง่ายคือเก่าแม่ สบายดีพี่น้อง
คือบ่มีน้ำมัน
เจ็บท้องหากะเซาพี่น้องเอ้ย
มาเก็บเห็ดปวกมาสิล้างเห็ด ลูกเก็บมาแหละนี่ ล้างเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่
จ้ะ พูน เห็ดเป็นหยัง เห็ดพุงหมู เอามาจี่แจ่ว ถุงยางนั่น หนึ่งตาสองถุง เด้อ มาขูดเห็ดซอยกันนะพี่น้อง เห็ดพุงหมู พุงหมู
เป็นบานเลยเนี่ย
จำค่ะบ้านนั่นน่ะ อัน มา มา มาล้างเห็ด เอามาการขาตั้งกล้อง จักหมู่นี่นะ
โอ้ย
หมู่มันบ่ได้ใหญ่บ่ลุงหล่า เก็บเงียบๆ
หมู่ใหญ่ก็มี หมู่น้อยก็มีแหละ
เห็ดปวกกระดอ มาเด้อ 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 ล้างเห็ดซอยพี่น้องเอ้ย มาถึงมาล้างเห็ดนะ
ฮัลโหล เออ โตเท่าไรเขาซื้อน่ะ
ไป
เออ เอาโลดแหละ เอาโลด
ไป เบิ่งแขนน่ะ นี่พี่น้องแขนเราน่ะ เบิ่ง ยืนอยู่
ส่งแล้วก็หับมาเลย
เบิ่งสิเบิ่งแขนนี่ให้พี่น้องเบิ่งแขน ยิ้ม
เออ เออ
แขนเราเป็นแต่เกิดพี่น้องเอ้ยน่ะ แขนลอย เป็นแขนลอย
หากะมา
เป็นแขนลอย แม่ก็ตายปาเนี่ย อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อสองคน
อยู่กับพ่อ
เจ้าโหชอบ
อ่ะ แล้วแล้ว
เจ้าโห
แล้วแล้ว ยิ้ม
กูกำลังสิมาเฮ็ดกูน่ะเรือทงยางเรือกระตาเลยกำลังสิมาเห็นปิ่นลังใส่เสื้อดำเก็บเฮ็ดอยู่มุ้ยมุ้ยอยู่เฮ็ดเอาเราเก็บนะ ว่าเบิ่งเก็บเขาจะโมงเขาจะโมงอีง่ายกับหลานแล้วนะ
เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้ว
ไปก่อน
ไปก่อนบ่
ถ้าแม่นไปแล้ว
ไปสิไปก็ไปวะ
เฮ็ดนะมีแต่ซ้ำนี่แต่เฮ็ดนะมันสิบุ
มันบานเลยเนาะ
มันบานคนบ่หา
ซูมก็มีเด้อ
คนก็บ่หาอะไรหรอก
ซุ่มก็มีอยู่กับบ่หลาย
ซูมน่ะของเราหลายเด้อ
ซุ่มกับมือแรงคนนั้น
เพื่อนหลานหาเฮ็ดก่อน
พอดีหนึ่งพันส่งได้
มีแต่ฮึกไปโลดให้บ่ต้องกิน
เข้ามาเลยได้ยินเสียงฝาคนไปในหลานเนาะที่แม่นไผ
อันพวกไปหา
พี่น้อง
เลี้ยงงัวน่ะก็เคยได้ยังมาช่องเบิ่งแต่ของเจ้า
ในหัวหน้าเจ้าบอกมันก็ได้นี่จ้ะ
เก็บเบิดแล้วแหละแท้น่ะ
เอาเราบ่ได้เข่าเนี่ยเห็นแต่ยายวันเข่ากับร้านเพิ่นในหัน
ได้แท้ได้นี่นะแท้
แถวหน้าแถวแถม
ไปบ่
ตัวพีชเป็นนะตัวกระดอมถึงหน่อยด้านคนนี้
กระซับแล้วแม่กระซับแล้ว
คุยเบิดดงเลยจะมาเห็น
สองหมูเลย
เต็มเลย
กูนี่ไปหา
นักกะลา
เอาแม่
จักสิช้อยจักสิข้ามเนาะ
สีเหลืองสีดำเนาะ
เฮ็ดปวกขะดอเนาะ
มันพอดีเบิดดับ
หาเฮ็ดไปพยายามมาดูความมั่นใจ
ดับเลย
สองกะละมังสามกะละมังล้างเฮ็ดใส่เด้อพี่น้องเลยเห็ดปวกขะดอขูดตีนมันนี่แหละนี่กินไปได้มันออกบ่ออกมันหรอมันจะชาวอ่ะ พอละ
ดินนะ ตัวขูดบ่ มันก็ดินติ
เอาเห็ดปวกไปนั่งไปนอน
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย